นี่สวัสดีค่ะวันนี้เสี่ยวเหยาดูหน้าตามันเป็นวาวเลยนะคะนี่ก็เพิ่งเลิกจากงานช้างมานะคะตอนนี้วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะก็เวลาประมาณเที่ยงคืน สิบ นาทีแล้วนะคะนี่ก็จะเป็นการพรุ่งนี้นะคะจะมีการแสดงโต๊ะจีนช้างนะคะเลี้ยงโต๊ะจีนช้างในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะคะคือวันศุกร์นั่นเองนะคะแต่ว่าวันนี้จะเป็นการประกวดขบวนนะคะนี่ก็จะพามาอยู่ที่ณลานพระยาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวางนะคะนี่ก็จะบรรยากาศรอบๆตรงนี้นะคะก็จะมีแต่ ผลไม้ข้างๆไปหมดเลยนะคะเราเรายังไม่ได้กลับบ้านนะคะเราเพิ่งมาจากงานช้างหน้ามันมากเลยนะคะขอบตาคล้ำนะคะเนื่องจากว่าทดสอบนะคะทำงานด้วยนะคะหลังจากทำงานก็ลองไปขายของที่งานช้างดูสรุปว่าเหนื่อยมากๆเลยค่ะอันนี้เหนื่อยมากๆเลยนะคะก็ก็ได้มี อันนี้นะคะได้มีโอกาสแวะเวียนมาก่อนก่อนกลับบ้านนะคะตอนนี้ก็จะเป็นเช้าวันที่ ยี่สิบ แล้วนะคะซึ่งพรุ่งนี้เวลา แปดนาฬิกาก็จะมีขบวนช้างนะคะที่จะมาทาน กินผลไม้นะคะไม่ว่าจะเป็นสับปะรดนะคะเป็น ข้าวโพดเป็นแตงโมนะคะเป็นอ้อยนะคะที่ช้างชอบนะคะช้างก็จะมากินรอบๆพระยาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางหวางแห่งนี้นะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นด้านหลังนะคะตรงเห็นรถขับผ่านนะคะตรงนั้นจะเป็นผลไม้เหมือนกันนะคะยาวไปถึงศาลากลางเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้ผลไม้เขากำลังปิดอยู่นะคะเพราะว่ากลัวคนจะมาขโมยนะคะต้องมีพี่รปภมาช่วยดูนะคะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศของการ เลี้ยงโต๊ะจีนช้างในค่ำ เช้าไม่ใช่ในค่ำนะคะในเช้าของวันที่ ยี่สิบ นะคะก็คือวันนี้นี่เองนะคะวันนี้เสี่ยวเหยาก็ ก็อยู่ตรงนี้นะคะก็ถือว่า เอ่อไม่มีโอกาสได้พาทุกท่านนะคะมาเดินชม ตั้งแต่เมื่อตอนกลางวันนะคะเนื่องจากว่าเราเราได้หาประสบการณ์ชีวิตนะคะคือโอ้โหดูหน้ามันมากเลยนะคะแต่ว่าเรานอนแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะคะสองชั่วโมงห้าชั่วโมงห้าชั่วโมงแล้วก็ต้องลุกไปตลาดนะคะวันปกติก็ต้องทำงานนะคะก็เพื่อสิบสองคืนเราจะหาประสบการณ์ในการขายงานช้างนะคะก็คือมีคนเดินจำนวนมากแต่ว่าช่วงการจับจ่ายยังยังถือว่ายังน้อยๆอยู่นะคะก็ พ่อค้าแม่ค้าก็ต่าง ต่างอยากให้ทุกคนมาช่วยซื้อช่วยขายกันนะคะนี่ก็เป็นปีเดียวแหละที่จะทดลองขายของดูนะคะแต่ว่า ถ้ามีโอกาสจะพาไปที่สนามช้างก็คืออยู่ที่สนาม แสดงแสดงงานช้างทุกคืนนะคะแต่ว่าไม่มีโอกาสที่จะออกไปเดินชมบ้างเลยนะคะก็ ขายส้มตำกับไก่ย่างนะคะก็เลยมา จุดชมวิวตรงนี้ไม่ใช่จุดชมวิวนะจุดลานพระยาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางหวางแห่งนี้นะคะพรุ่งนี้ก็จะเป็นตอนเช้านะคะวันที่ยี่สิบเราก็อาจจะไม่ได้มาดูตรงนี้แต่ว่าถ้าเห็นขบวนช้างเดี๋ยวเสี่ยวเหยาจะพาทุกท่านมาชมนะคะถ้ามีโอกาสนะคะนี่ก็ยังไงก็ขอเชิญชวนมาเที่ยวงานช้างจังหวัดสุรินทร์ด้วยกันนะคะพรุ่งนี้ สิบเก้า สิบเก้า ผ่านไปแล้วนะคะ ยี่สิบ นะคะก็จะเป็นงานเลี้ยง อาหารช้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ แล้วก็จะเป็นการซ้อมใหญ่นะคะที่สนามแสดงช้างนะคะก็จะมีช้างจำนวน สี่ร้อย กว่าเชือกเลยนะคะ ที่มาแสดงร่วมแสดงในครั้งนี้นะคะ แล้วก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ก็จะเป็นการแสดงช้างในช่วงกลางวันด้วยนะคะ บัตรราคา สามร้อย บาทนะคะ แล้วก็จะมีบัตรสามารถเดินเข้าชมได้นะคะ แต่ว่าถ้านั่งอัฒจันทร์ก็จะ สามร้อย บาทนะคะ แล้วก็ ในช่วงกลางคืนก็จะมีการแสดงแสงสีเสียงนะคะ ก็จะมีการแสดงช้างในช่วงกลางคืนด้วยนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ ขอเชิญชวนมาเที่ยวจังหวัดสุรินทร์ของเรา พรุ่งนี้จะเป็นการเลี้ยงอาหารช้างที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะคะ แต่ว่าเราได้ถ่ายแค่วิววิวตรงนี้ไปก่อนนะคะ ก็ บรรยากาศตรงนี้ดึกมากแล้ว เดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนนะคะ ยังไงก็ มาฝากเชิญทุกท่านมาเที่ยวจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะ บรรยากาศด้านหลังก็จะเป็นนี่ค่ะ ขบวนได้ที่หนึ่งแต่ว่าเราเราเดินไม่ไหวเราเหนื่อยแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย รถนะคะ เราก็อยู่ใกล้พระยาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางหวางแห่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ